เถระโลเลหลายแบบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างห้าหมวดเหล่านี้แล้ว ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ไว้วางใจ ไม่น่าเคารพ ไม่น่ายกย่องสรรเสริญของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. ภิกษุชั้นเถระนั้น ยังกำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ยังขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง ยังหลงไหลในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลงไหล ยังตื่นเต้นในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความตื่นเต้น ยังมัวเมาในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา 2. ภิกษุชั้นเถระนั้น ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากโทสะ ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากโมหะ ยังลบหลู่คุณท่าน ยังตีตนเสมอท่าน 3. ภิกษุชั้นเถระนั้น เป็นคนหลอกลวงเก่งด้วย เป็นคนพูดพิรีพิไรเก่งด้วย เป็นคนพูดหวานล้อมเก่งด้วย เป็นคนปลูกคำท้าทายให้เกิดมานะเจ็บใจเก่งด้วย เป็นคนหากำไรทำนองเอาลาภต่อลาภเก่งด้วย 4. ภิกษุชั้นเถระนั้นเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่มีความละอายบาป ไม่มีความเกรงกลัวบาป เป็นคนเกียจคร้าน เป็นคนมีปัญญาทราม 5. ภิกษุชั้นเถระนั้นเป็นคนไม่อดใจในรูปทั้งหลาย ไม่อดใจในเสียงทั้งหลาย ไม่อดใจในกลิ่นทั้งหลาย ไม่อดใจในรสทั้งหลาย ไม่อดใจในสัมผัสทางกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเถระที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างห้าหมวดเหล่านี้แล้ว ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ไว้วางใจ ไม่น่าเคารพ ไม่น่ายกย่องสรรเสริญ ของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันเลย พ่อฆ่าลูก กัสสปะ ก็ในเวลานี้ พวกภิกษุชั้นเถระไม่สมาทานการอยู่ป่าเป็นวัตร และทั้งไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สมาทานการบิณฑบาตเป็นวัตร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สมาทานการใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัตร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สมาทานการใช้จีวรเพียงสามผืนเป็นวัตร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่จำกัดความต้องการให้มีแต่น้อย และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่สันโดษ และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่อยู่สงบ และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่เป็นผู้อยู่อย่างไม่คลุกคลีกัน และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น ไม่ปรารภความเพียร และไม่กล่าวสรรเสริญการกระทำเช่นนั้น บรรดาภิกษุชั้นเถระเหล่านั้น ภิกษุรูปใดเป็นคนมีชื่อเสียงคนรู้จักมากมีเกียรติยศมีลาภด้วยบริขารคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกีฬานปัจจัยเภสัช พวกภิกษุชั้นเถระด้วยกันก็เชื้อเชิญให้นั่งเฉพาะภิกษุรูปนั้นด้วยคำเป็นต้นว่า มาเถิดภิกษุภิกษุรูปนี้ชื่อไรภิกษุนี้ช่างมีวาสนาจริงภิกษุรูปนี้เป็นที่รักของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน มาเถิดภิกษุนิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ดังนี้ กัสสปะครั้นภิกษุชั้นเถระประพฤติกันอยู่ดังนี้ความคิดก็เกิดขึ้นแก่พวกภิกษุผู้บวชใหม่ว่า ได้ยินว่าภิกษุรูปใดมีชื่อเสียงคนรู้จักมากมีเกียรติยศมีลาภด้วยบริขารคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัช พระเถระทั้งหลายย่อมนิมนต์เธอนั้นด้วยอาสนะด้วยคำเป็นต้นว่า มาเถิดภิกษุภิกษุนี้ชื่อไรภิกษุนี้ช่างมีวาสนาจริงภิกษุนี้เป็นที่รักของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน มาเถิดภิกษุนิมนต์ท่านจงนั่งอาสนะนี้ดังนี้ พวกภิกษุผู้บวชใหม่เหล่านั้นก็พากันประพฤติเพื่อให้เป็นเช่นนั้นและข้อนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่พวกภิกษุเหล่านั้นเองสิ้นกาลนาน กัสสปะจริงทีเดียวเมื่อใดใครจะกล่าวคำนี้ให้ถูกต้องแก่กาลเทศะและบุคคลว่า พรหมจารีถูกย่ำยีเสียแล้วด้วยอันตรายอย่างของพรหมจารี พรหมจารีถูกร้อยรัดเสียแล้วด้วยเครื่องร้อยรัดอันยิ่งใหญ่อย่างของพรหมจารี ดังนี้แล้วเขาพึงกล่าวข้อความนั้นในการบัดนี้แล สมภารผิดหลัก ภิกษุทั้งหลายภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล้วไม่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส ห้าอย่างอะไรกันเล่าห้าอย่างคือ 1. เจ้าอาวาสไม่สมบูรณ์ด้วยมารยาทไม่สมบูรณ์ด้วยวัด 2. เจ้าอาวาสไม่เป็นพหูสูตไม่เป็นเจ้าตำรับ 3. เจ้าอาวาสไม่ปฏิบัติขัดเกลากิเลสไม่ยินดีในการหลีกเร้นไม่ยินดีในกัลยาณธรรม 4. เจ้าอาวาสมีวาจาไม่อ่อนหวานไม่เพราะหู 5. เจ้าอาวาสมีปัญญาน้อยโง่เขลาเงอะงะ ภิกษุทั้งหลายภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แลไม่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส สมภารติดถิ่น ภิกษุทั้งหลายโทษในการติดถิ่นห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. เธอย่อมมีความตระหนี่ที่อยู่คือหวงเสนาสนะที่สบายสบายเมื่อมีผู้อื่นมาอยู่ด้วยก็ต้องแบ่งกันหรือถึงกับสูญเสียเสนาสนะเช่นนั้น ถ้าหากว่าตนด้อยกว่าด้วย 2. เธอย่อมมีความตระหนี่สกุลอุปถากคือกันท่าไม่ให้ภิกษุอื่นรู้จักมักคุ้นด้วยอุปถากของตน โดยกลัวว่าจะถูกแบ่งลาภหรือถึงกับสูญเสียอุปถากไป 3. เธอย่อมมีการหวงลาภคือการอยู่ติดถิ่นทำให้เกิดความคิดสะสมสิ่งของจึงหวงสิ่งของต่างๆเพื่อการสะสม 4. เธอย่อมมีการหวงชื่อเสียงเกียรติยศคือไม่ต้องการให้ใครมีชื่อเท่าตนในถิ่นนั้น 5. เธอย่อมมีการหวงคุณธรรมคือการกันท่าไม่ให้ผู้อื่นเจริญด้วยปริยัติธรรม ปฏิปฏิธรรมและปฏิเวทธรรมเพราะจะเป็นคู่แข่งที่ครอบงำตน ภิกษุทั้งหลายโทษในการติดถิ่นมีห้าอย่างเหล่านี้แล สมภารติดที่อยู่ ภิกษุทั้งหลายโทษในการติดที่อยู่ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอะไรกันเล่าห้าอย่างคือ 1. ภิกษุติดที่อยู่ย่อมมีพันธะสิ่งของมากเป็นผู้ชอบสะสมสิ่งของไว้มาก 2. ภิกษุติดที่อยู่ย่อมมีเภสัชมากเป็นผู้ชอบสะสมเภสัชไว้มาก 3. ภิกษุติดที่อยู่ย่อมมีกิจมากมีการงานที่ต้องจัดต้องทำมากเลยเอาดีในหน้าที่ของสมณะโดยตรงไม่ได้ 4. ภิกษุติดที่อยู่ย่อมจะคลุกคลีกับคฤหัสถ์และบรรพชิตด้วยการคลุกคลีกันอย่างแบบคฤหัสถ์อันเป็นสิ่งไม่สมควรแก่สมณะ 5. ภิกษุติดที่อยู่จะจากถิ่นที่อยู่นั้นไปเธอย่อมจากไปด้วยจิตที่ห่วงใย ภิกษุทั้งหลายโทษในการติดที่อยู่มีห้าอย่างเหล่านี้แล นรกของสมภารเจ้าวัด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจ้าอาวาสที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่าง ย่อมจะเดือดร้อนเหมือนถูกลากตัวไปเก็บไว้ในนรกในปัจจุบันนี้ ตกนรกทั้งเป็น ฉะนั้น องค์ประกอบห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ 1. ภิกษุเจ้าอาวาสไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน กล่าวยกย่องคนที่ควรตำหนิ 2. ภิกษุเจ้าอาวาสไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน กล่าวตำหนิคนที่ควรยกย่อง 3. ภิกษุเจ้าอาวาสไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน แสดงความเลื่อมใสให้ปรากฏ ในฐานะอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส 4. ภิกษุเจ้าอาวาสไม่ใคร่ครวญ ไม่ไต่สวนให้รอบคอบเสียก่อน แสดงความไม่เลื่อมใสให้ปรากฏ ในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส 5. ภิกษุเจ้าอาวาสทำไทยทานที่ทายกถวายด้วยศรัทธาให้ตกเสียไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจ้าอาวาสที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล ย่อมจะเดือดร้อนเหมือนถูกลากตัวไปเก็บไว้ในนรกในปัจจุบันนี้ฉะนั้น หมวดที่9จบ